หลวงตาอาการดีขึ้น แต่ก่อนนั่งไม่ได้หรอกแต่เดี๋ยวนี้นั่งได้ทั้งวันเราพูดตามความจริงนะนี่ไม่ได้เท็จไม่ได้อะไรเลย ศีลข้อสี่นี่ ไม่เสีย
ค่ะโกหกไม่ได้
ไม่สูญ
วันนะคะวันนี้วันก็จะมาขอสัมภาษณ์หลวงตานะคะว่าอาการก่อนหน้านี้หลวงตาเป็นยังไงบ้างคะ
อาการแรกๆที่รู้สึกเป็นก็ไม่รู้ว่าเป็นกระดูกทับเส้นเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องนี้
ค่ะ อืม
พอไปหาหมอหมอเขาบอกว่าเป็น เส้นประสาททับสันหลังอะไรเนี่ยนะเพราะว่าต้องผ่า
อ่า กระดูก
ผ่าจากกระดูกใหม่
ค่ะ
ตัวเองจะเป็นต่างๆก็เลยตัดสินใจไม่ผ่า ก็อยู่มาอยู่มาทำงานไม่ไหวมันหนักขึ้นหนักขึ้นมันปวดที่เอวแล้วก็ปวดลงไปสะโพกปวดลงไปที่ขา ก็จนมาเจอหลานขายยาชนิดนี้แหละ ที่แรกก็ไม่กล้าซื้อไม่กล้ากิน หลานก็มาถวายฟรีอะไรก็เลย ทดลองกินดูเผื่อ เป็นบุญเป็นวาสนาอะไรอาจจะได้เจอยาดีอาจจะได้หาย ก็กินบ้างไม่กินบ้างก็ กินไปมันก็ไม่รู้สึกอะไรดีอ่ะชุดสองชุดที่แรก ก็จึงเป็นสองวันกินทีสามวันกินทีนะแต่ก็ไปมาก็หมด พอกับชุดที่สามนี่กินจะหมดแล้วแหละมารู้สึกว่าเดินเบาขึ้น เดินเบาขึ้นเหมือนเราเดินลง เนินลงอะไรก็เลยได้สั่งมากินอีก ชุดนี้เป็นชุดที่สี่ ร้านก็เลยได้เอามาให้ยังอีกร้อยเปอร์เซ็นต์อีกคิดว่าเป็นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วกันนะเพราะว่านั่งได้ทั้งวันเลย
อ๋อแต่ก่อนคือนั่งไม่ได้ใช่ไหมคะหลวงตา
อ่า ก็ไม่ได้แต่ก่อนนั่งไม่ได้
อ๋อ
และเดินเดินรอบบ้านเนี่ยก็โลกจะถึงวัดไหมเนาะเนี่ย
นั่งนานไม่ได้ อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ลืมไปเลยมาถึงวัดยังลืมเลยว่ามันอาการปวดเนี่ย
มาเจอสารอาหารชุดนี้นะคะก็คือชุดฟื้นฟูฟื้นฟูหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะปวดหลังปวดเอวปวดขาปวดคอนะคะบ่าไหล่นะคะชุดนี้ช่วยได้ค่ะเนาะอ่า
อ่า มองลองกระโดด แนะนำเหมือนกันแหละ ถ้ามีใครเป็นหรือว่าอาการหมอนรองทับกระดูกเนี่ยนะ ก็ลองลองกินดูนะอย่าอันนี้ไม่ได้ใช่ว่า ช่วยโฆษณามีรายได้อะไรนะคือ พูดไปตามความจริง
ก็ขอบคุณหลวงตามากนะคะ
อ่า